สวัสดีจ้าพี่น้อง ต้มยำต้มยำ ทะเลรวมมิตร มีหอยมีปลาหมึกมีทุกอย่างพี่น้องเบิ่ง ยกเว้นปลาบ่มี <laughs> หอย ปลาหมึก มีกุ้ง มีหอยมีกุ้งมีปลาหมึก ต้มยำ อันนี้ข่าเหลืองเลยพี่น้อง ข่าเหลือง เครื่องต้มยำ ตะไคร้ยายสิเอาใส่จั่งซี้เวลาสุกแล้วก็จับยกออกเลย มันสิบ่ได้ขวางปากฝรั่ง เพราะว่ายายเคยนะ เคยต้มหั่นอัน เป็นเฉียงๆน้อยๆเพิ่นว่าข้อยยำอิหยังเพิ่นน่ะ ยายคิดว่ามันเคียงปากเพิ่นเด้อก็เอาใส่จั่งซี้ล่ะ ใบมะกรูดมีอยู่พี่น้องเห็นบ่ใบมะกรูดเอาใส่ทีหลังแหน่เอาใส่ก่อนนำแหน่พอให้หอมๆ อันนี้ก็หอมแดงยายปลูกไว้ แช่แข็งไว้เอาออกมากิน อันนี้ลูกโดด แล้วแต่ผู้ใดสิพ้อเด้อ <laughs> อันนี้บักพริกเผาจ้า อันนี้ก็นมจืดจ้า อันนี้ก็ผักหลายอย่างพี่น้องเบิ่ง หอมแดงยายบ่หั่นเด้อพี่น้องเอาใส่เลย ให้มันหอมๆ ชอบใครชอบมันจ้า ยายถามแล้วบ่ต้องเอาใส่หลายพริกปานนะพี่น้อง เอาเขียวๆใส่นี่ล่ะ <laughs> จั่งใดก็ต้องเจอลูกโดดเด้อพ่อใหญ่ หอมถ้าถ้าเราต้มมันสิเป็นหวานๆแซ่บๆเนาะพี่น้องเนี่ยหอมแดง ยายมัก ชอบใครชอบมัน ยายสิเอาบักพริกเผาลงกันพี่น้อง พริกเผาพริกเผา หอมโชโลโลลน หอมหอมบักพริกเผา หอมบักพริกเผาแม่ประนอม โอ้ยลืมเปิดกล้องพี่น้องเอ้ย นมข้นจืด ใส่หลายๆเกินเป็นมักสดน้ำ นมข้นจืด ใส่หลายๆมันแซ่บๆ หนวกหูบ่พี่ <laughs> พอบ่น้ำส่ำนี้สิถามพ่อใหญ่เกิน อันนี้รสดีเด้อพี่น้องรสดี รสดีจ้า รสดีเกลือปรุงไผปรุงมันแซ่บไผแซ่บมันจ้า พี่น้อง ยายปรุงผงชูรสรสดียายบ่ได้เอาน้ำปลาใส่เอาเกลือใส่ ยายสิเฮ็ดแบบนี้ก่อนจั่งค่อยเอาอันนี้ลง เพราะว่า พ่อใหญ่เดะเป็นคนบอกยายว่า ต้มยำข้ามมื้อมันจั่งค่อยแซ่บพะนะ <laughs> ต้มเลาเว้าแหม ข้ามมื้อจั่งค่อยแซ่บตอนช่วงนี้ยามแลงก่อนนอน มื้ออื่นเพิ่นก็สิกินเที่ยงเพิ่นว่ามันแซ่บพะนะ ป๊าดฝรั่งคือรู้ ขาดบักนาว ออกสามรส เปรี้ยวนิด หวานนิด เค็มนิด พ่อใหญ่จามปิดๆอยู่พี่น้อง เห็นบ่ ปรุงรสแล้ว เห็นบ่ ยายสิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ป๊าดโธ่ บ่แซ่บก็ให้รู้ให้รู้ไป ปลาหมึก กุ้ง ปลาหมึก หอย ทะเลรวมมิตรนี่พี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่ เห็นบ่กุ้ง กุ้ง กุ้ง ป๊าดที่โตเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องป๊าดมาเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ทะเลรวมมิตรพี่น้องเบิ่ง โอ้ย โอ้ย ลงปิด ป๊าดพี่น้อง <laughs> บ่แซ่บเสียจั่งใดเนาะเบิ่ง จะมาเต็มหม้อ ฝรั่งจักคนน้อมื้ออื่น พู้นน่ะ ป๊าดโธ่ พู้นน่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บจ้าแซ่บแซ่บ อ้อ โอ้ย คักแท้ คักแท้คักแท้ ป๊าดโธ่เบิ่ง โอ้ย นั่นน่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องไอ้เหี้ยกระดอกกระเดียบ่พ่อใหญ่เอ้ย ใบมะกรูดลง หอม จักหน่อยก็ปิดพี่น้อง พ่อใหญ่อายจะมา พี่น้อง ส่ำนี้ล่ะจ้าโอ้ยแซ่บพี่น้องแซ่บ เอาบักนาวใส่นี่มื้ออื่นก็จะใส่แซ่บ เพิ่นกินมื้ออื่นเด้อหม้อนี่ยายเฮ็ด เพิ่นเรียกร้องมา ยายก็ ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บแซ่บพุ่นน่ะ เบิ่ง แซ่บแซ่บ อ้อปลาหมึกกุ้ง ป๊าดโถเบิ่งพู้น แซ่บแซ่บ เสียใส่เบิดซะเนาะฮะ <laughs> บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง หวัดดีจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ